อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อักมะละลานัดดีนวะอะตัมมะอะลัยนันนิอ์มะฮ์ วะญะอะลานาลินนาซิค็อยรออุมมะฮ์ วะบะอะซฟีนา รอซูลัมมินนายัตลูอะลัยนาอายาติฮ์ วะยุซักกีนา วะยุอัลลิมุนัลกิตาบะวัลฮิกมะฮ์ วะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละฮ์ ชะฮาดะตันตะกูนุลิมันตะมัสสะกะบิฮาค็อยรออิสมะฮ์ วะอัชฮะดุอันนะซัยยิดะนามุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ อัรซะละฮูร็อบบุฮูลิลอาลามีนเราะห์มะฮ์ วะฟะวะฎอิลัยฮิบะยานัลอุมูริลมุฮิมมะฮ์ วะอาตาฮูบิจาวามิอินกะลิม อัลลอฮุมมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาฮาซันนบียิลอุมมียิลฮาชิมียิลกุรชีวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิศอลาตัวะสลามันยะกูนานิลานานูรันฟีกุลลิซุลมะ อัมมาบะดุ ฟะยาอัยยูฮัลอิควะตุลมุสลิมูน อิตตะกุลลอฮ์วะอะลามูอันนัลลอฮะมะอัลมุตตะกีนวะลาตะกูนูมินัลมุอ์ตะดีน لقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعبد ربك حتى يأتيك اليقين ท่านพี่น้องศรัทธาชนที่มาร่วมกันละหมาดจุมอะห์ทุกๆท่านครับ พวกท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ จงมุ่งหน้าสู่การสนองพระบัญชา จงหนีห่างจากพฤติกรรมชั่วช้า จงสนับสนุนส่งเสริมกันในเรื่องที่อัลลอฮ์และรอซูลรัก จงอย่าบูรณาการกันทำบาป อย่ายุแย่กันให้แตกคอ จงอย่ารวมหัวกันหลงผิด พวกท่านทั้งหลายจงรักษาเสถียรภาพแห่งการภักดีต่ออัลลอฮ์อย่างบริสุทธิ์ใจในทุกเวลาในทุกสถานที่และในทุกสภาวะการ รอมฎอนจากเราไปแล้ว แต่หน้าที่การเป็นบ่าวของเรายังคงอยู่ อย่าทำให้สิ่งที่บริสุทธิ์ ผลงานดีๆที่ทำกันมาในเดือนรอมฎอนนั้นมันขุ่นมัว โดยการที่เราย้อนกลับไปทำในสิ่งที่เป็นผิดเป็นบาป ย้อนกลับไปทำตามนัฟซูตนเอง และย้อนกลับไปเป็นคนเดิมๆที่ละทิ้งหน้าที่การเป็นบ่าวอย่างหน้าตาเฉย ทั้งๆที่ตอนอยู่ในเดือนรอมฎอนสามารถละทิ้งบาปหักห้ามอารมณ์ใฝ่ต่ำและสามารถรักษาหน้าที่การเป็นบ่าวได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ตลอดจนสามารถที่จะปฏิบัติศาสนกิจชนิดสุนัต กันได้อย่างมากมายและหลากหลาย พฤติกรรมแบบนี้คือสัญญาณคือสัญลักษณ์ ความหายนะ อันที่จริงแล้วนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับผลงานหนึ่งใดแล้วพระองค์ก็จะอำนวยการให้บ่าวคนนั้นได้ทำผลงานดีๆตามอีกชาวสลับบางท่านมีคำสอนในเรื่องนี้ว่า ซาวาบุลฮัสนะตีอัลฮัสนะตุบะดะฮา ประโยชน์และผลลัพธ์ของการทำความดีนั้นก็คือ การจะได้ทำความดีต่อไปอีกหลังจากการทำความดีนั้นๆฟามันอามิละฮัสนะตันซุมมะอัตบะอาฮาบิฮัสนะติน บุคคลใดที่ได้ประกอบกุศลกิจความดีงามแล้วก็ทำผลงานดีๆตามติดเข้าไปอีก กานาซาลิกาอาลามะตันอาลากอบูลิลฮัสนะติลอูลา การกระทำดังกล่าวนี้คือเครื่องหมายว่าผลงานแรกของเรานั้นถูกตอบรับไปแล้ว กามาอันนะมันอามิละฮัสนะตันซุมมะอัตบะอาฮาไซยิอะตัน เชกเช่นเดียวกันนะครับ คือเป็นคู่ขนานกันเลย บุคคลใดที่กระทำกุศลกิจดีงามแล้วตามติดผลงานดีๆของตนเองด้วยพฤติกรรมชั่ว กานาซาลิกาอาลามะตันอาลารัดดิลฮัสนะติวาอาดามิกอบูลิฮา พฤติกรรมดังกล่าวนี้คือสัญญาณคือสัญญาณเตือนบอกว่าผลงานดีๆที่เราได้ทำกันไปก่อนหน้านี้ถูกอัลลอฮ์ผลักคืนและอัลลอฮ์มิทรงตอบรับ ศรัทธาชนอิสติกอมะห์ครับท่านกะ ได้กล่าว ถึงคำสอนเกี่ยวกับการตั้งปณิธานหลังจากที่รอมฎอนจากไปว่าบุคคลใดที่ได้ถือศีลอดรอมฎอนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเขาตั้งปณิธานว่า เมื่อรอมฎอนจากไปเขาก็จะไม่ฝ่าฝืนอัลลอฮ์และจะสนองบัญชาให้มากๆ เขาจะได้เข้าสวรรค์ เข้าแบบไม่ต้องถูกสอบสวนและคิดบัญชี แต่ใครก็ตามที่เสร็จสิ้นภารกิจการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนแล้วตั้งใจที่จะทำในสิ่งที่ฝ่าฝืนอัลลอฮ์ ประตูแห่งการตอบรับผลงานของเขาจะถูกปิด มิสามารถมีผลงานดีๆใดเล็ดลอดเข้าไปได้ แท้จริงแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราสักการะต่อพระองค์ตลอดเวลา ให้พวกเราระมัดระวังตัวไม่ไปทำในสิ่งที่เป็นผิดเป็นบาปให้เราหนีห่างจากกิจกรรมที่ไม่ชอบด้วยหลักการให้เราออกห่างจากพฤติกรรมที่อัลลอฮ์และรอซูลทรงเกียรติ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ จะนำพามาซึ่งความโกรธกริ้วและหลงทาง ศรัทธาชนที่เคารพครับ เราจากท่านอาบูอายูบอัลอันซอรี ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงมีพระพจนะว่า มันซอมารอมฎอนซุมมาอัตบะอะฮูซิตันมินชาวาลินกานกะซิยามิดดะฮรี บุคคลใดที่ได้ถือศีลอดรอมฎอนเสร็จเรียบร้อย แล้วเขาได้ถือศีลอดหกวันในเดือนชาวาลต่อ กานกะซิยามิดดะฮรี ก็ประหนึ่งว่าเขาถือศีลอดหนึ่งปี กล่าวคือเขาจะได้รับผลบุญเทียบเท่ากับการถือศีลอดฟัรดูหนึ่งปีหรือสามร้อยหกสิบวัน พระพจนะนี้บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิม และมีรายงานจากท่านอับดุลลอฮ์บุตรชายของท่านอุมัร รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุมา ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงมีพระพจนะว่ามันซอมารอมฎอนซุมมาอัตบะอะฮูซิตตันมินชาวาลิน คอรจามินซุนูบิฮิกะเยามิวะลาดัตฮุอุมมุ บุคคลใดที่ได้ถือศีลอดรอมฎอนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเขาก็ตามติดด้วยกับการถือศีลอดหกวันในเดือนชาวาลต่อ คอรจามินซุนูบิฮิกะเยามิวะลาดัตฮุอุมมุ เขาจะหลุดพ้นออกจากบาปกรรมต่างๆของเขา เสมือนกับวันที่มะเขาได้คลอดเขาออกมา หะดีษทั้งสองต้นนี้ มีข้อบ่งชี้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าศาสนาส่งเสริมให้ศรัทธาชนทำการถือศีลอดหกวันในเดือนชาวาลหรือที่เราเรียกกันว่าบวชหกนั่นเอง และยังมีการบ่งชี้อีกว่าผู้ที่บวชหกจะได้รับผลบุญอย่างมากมายได้บุญเหมือนบวชฟัรดูมาหนึ่งปีและจะได้รับการอภัยโทษให้อย่างมากมาย ได้ชำระบาปกรรมออกจนหมดเหมือนทารกที่เพิ่งคลอด มันอามิลซอลิฮัมฟะลินัฟซิวะมันอาซาอะฟะอะลัยฮาวะมาร็อบบุกะบิซัลลามิลลิลอาบีดอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัลอากิบะตุลิลมุตตะกีนวะลาอุดวานะอิลลาอะลัซซอลิมีนวะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์อัลลอฮุมมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาฮาซันนบียิลอากิบิลฮาชิรวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะซุนนะตะฮูวะฮตะดาบิฮะดีฮิอิลายอมิดดีนอัมมาบะดูฟะยาอัยยูฮัลอิควะตุลมุมินูนอิตตะกุลลอฮะฮักกะตุกอติฮ์วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลัชชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะดาอะกะอะดาอัดดีนวะญะอัลฮาซัลบะลดะอามินัมมุตมะอินนา วะซาอิรบิลาดิลมุสลิมีนอัลลอฮุมมันซุรอิควานะนาฟีฟะลิสตีนอัลลอฮุมมันซุรอิควานะนาฟีฟะลิสตีนอัลลอฮุมมันซุรอิควานะนาฟีฟะลิสตีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนารอิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบานวะยันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกะริวัลบัฆยียะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนฟัซกุลุลลอฮะลอาซีมยัซกุรกุมวัชกุรูฮูอะลานิอะมิฮิยะซิดกุมวะละซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะละมุมาตัศนาอูนกูมูอิลาจุมอะติกุมยัรฮัมกุมุลลอฮ์